และวันนี้นะคะเราจะมีการทดสอบเตียงนอน Bossroom ฐานทึบของเรา ว่าจะรับน้ำหนักได้กี่กิโลกัน ตอนนี้นะคะเรามีผู้ทดสอบทั้งหมด 16 คนค่ะ ตอนนี้ไปรับชมกันเลยค่ะ น้ำหนักเท่าไหร่คะพี่
66ครับ
66 ค่ะ
60ครับ
60 นะคะ
45ครับ
45 ค่ะ
40
45 ค่ะ
59ครับ
59 ค่ะ
52ครับ
52 นะคะ
63
63 นะคะ
64
62 ค่ะ
50ครับ
60 ค่ะ
40ครับ
40 นะคะ
41ครับ
41 ค่ะ
85ครับ
85 นะคะ
50ครับ
50 ค่ะ
85ครับ
85 นะคะ
56ครับ
56 ค่ะ
56ครับ
56 เหมือนกันนะคะ
เตียงนอน Bossroom ฐานทึบของเรานะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 916 กิโลกรัมเลยทีเดียว รับประกันความแข็งแรง แล้วก็อายุการใช้งานนานมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า
คุณลูกค้าเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเตียงนอน Bossroom ของเราสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 916 โลเลยโอ้โหมันเยอะมากเลยนะคะ เตียงของเรานั้นมีประสิทธิภาพแข็งแรงมาก แต่หากลูกค้าสนใจเตียงนอน Bossroom ของเราสามารถติดต่อได้ที่ Facebook เตียงนอนราคาถูก Line @Bossroom และ Instagram Bossroom นะคะ และตอนนี้ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่เทปหน้าค่ะ